นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ
สีหจัมมชาดก โลกของเราในเวลาหลังพระพุทธกาลล่วงพ้นมาจนบัดนี้ ย่อมรู้กันดีว่าความโกหกหลอกลวงนั้นมีอยู่มากมาย แต่ในพุทธสมัยหาเป็นเช่นนี้ไม่ ดังมีภิกษุหนึ่งเก่งทางหลอกลวงขึ้นในพระเชตวันมหาวิหาร นั่นก็คือพระโกกาลิกะ แต่ภิกษุผู้นี้ก็มิอาจลอยนวลพ้นบ่วงกรรมไปได้ อันคนเราหากได้ลองโกหกสักครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะติดเป็นสันดอนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระโกกาลิกะนั้นเป็นภิกษุที่ใช้คำโกหกโป้ปดมดเท็จจนเป็นนิสัย และไม่ได้เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้เลย กลับกันยิ่งกิตติศัพท์ความเจ้าเล่ห์หลอกลวงเก่งโด่งดังขึ้นเท่าใด ภิกษุนักโกหกก็ยิ่งหลงตัวเองขึ้นเท่านั้น
<laughs> ตลกภิกษุเหล่านั้นจริงๆเลย <laughs> ช่างซื่อไร้เดียงสายิ่งนัก หลอกนิดหลอกหน่อยก็เชื่อ เชื่อไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ตลกเลย ตลกจังเลย
นอกจากลวงพระเณรในพระอารามเดียวกันแล้ว พระโกกาลิกะยังทำกลอุบายรับนิมนต์หรือการภัตกิจต่างๆอย่างแนบเนียนเป็นที่เอือมระอาทั่วไป
โยมอุปถัมภ์ผู้นั้น นิมนต์อาตมาไว้เป็นนิจแล้ว ท่านคงไม่ควรไปหาเขาอีก
หากเป็นเช่นนั้น ท่านก็ไปแทนเราเถิด
<laughs> โง่ได้อีก เสร็จเรา โยมผู้นั้นทำบุญทีถวายของตั้งมากมาย <laughs> จะแบ่งให้ใครได้ยังไงล่ะ เอาเองดีกว่า
เมื่อเหล่าภิกษุสงฆ์รู้ข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นไปตามคำที่พระโกกาลิกะบอกก็เริ่มหนีทำตัวออกห่างหนักเข้าจากที่ไม่มีใครพูดคุยด้วยก็กลายมาเป็นไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ชิด
เอ้ย พระผู้นี้ผิดศีลจนเป็นนิสัย ไปกันเถอะ อย่าเสวนากับเขาเลย
แล้วเหตุดังนี้ก็ทราบโดยพระเนตรพระกรรณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเรียกภิกษุนี้มายังพระคันธกุฎีแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุพระโกกาลิกะบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาอันมีความจริงเป็นแก่นสารไม่ควรครองตนอยู่ด้วยความหลอกลวงดังในอดีตการก่อนโน้นก็ถูกทุบตีขับไล่จากชนบทเพราะการล่อลวงผู้อื่นมาแล้ว สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสสีหจัมมชาดกอันเป็นอดีตชาติหนึ่งดังนี้ มัชฌิมประเทศในอดีตกาลนั้นการแลกเปลี่ยนค้าขายยังมิได้มีขบวนเกวียนของนายวานิชดังเวลาภายหลัง ผู้คนต่างเมืองต่างนิยมใคร่ค้าก็ค้ากันโดยเสรีดังนิคมชนบทหนึ่งชายแดนแคว้นกาสีที่บางครั้งผู้ค้าวานิชก็พากันขนสินค้าเร่ขายกันมากเป็นขบวนแต่บางครั้งก็จะมีเพียงรายสองรายเท่านั้น ครั้งที่ไม่มีผ้าค้าขายเป็นเวลานานได้มีพ่อค้าเครื่องหอมเครื่องประทินผิวรายหนึ่งขนสินค้าเข้ามายังชนบทที่นี่
<laughs> ทีนี้แหละจะเป็นถุงเงินถุงทองให้เราตักตวงเป็นที่ต่อไป อ้าวพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายของดีอินเทรนด์แบรนด์เนมดีๆดังๆมาแล้วจ้ายาบำรุงกำลังฟิตปังฟิตปังก็มี <laughs> วิตามินกินแล้วขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะก็มีออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะจ้าอยากสวยอยากหล่อต้องทางนี้จ้า โอ้น้องหญิงทางนั้นสนใจซื้ออาหารเสริมไหมจ๊ะจะปล่อยให้อ้วนอยู่ทำไมฉันมียาวิตามินชั้นดีกินแล้วผอมได้สัดส่วนสามีรักสามีหลงนะจ๊ะสนใจก็มาเลือกซื้อได้เลยนะจ๊ะฉันจะวางขายที่ลานกลางหมู่บ้านซื้อเยอะเดี๋ยวแถมวิตามินเสริมกระชับผิวด้วยนะจ๊ะ
ฮึม ฉันไม่ได้อ้วนหย่ะ แค่อวบระยะสุดท้ายสุด ๆ เท่านั้นเอง ปากเสีย
วันแรกพ่อค้าขายสินค้าได้จำนวนหนึ่งเมื่อนำมาซื้ออาหารให้ตนและลากินแล้วยังพอเหลือเล็กน้อย
โอ้เรานี่โง่จริงๆไม่น่าต้องซื้ออาหารให้เจ้าลามันเลยของกินมีเต็มทุ่งเนี่ยดูสิข้าวสาลีออกรวงกำลังดีเลยของชอบของเจ้าเลยใช่ไหมเจ้าลาเอ๋ยเดี๋ยวพ่อจะจัดแจงให้แกได้กินของชอบของแกได้อย่างหนำใจเลย นี่ไงล่ะเคล็ดลับของพ่อหนังสิงโตรับรองว่าถ้าเจ้าสวมหนังนี่เข้าไปไม่มีใครกล้าแหยมเจ้าแน่ๆแล้วคราวนี้ ลาน้อยของพ่อก็จะกลายเป็นสิงโตเจ้าป่าคลองนาข้าวสาลีกินรวงข้าวเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ไม่มีใครกล้าหือ <laughs>
พ่อค้าเอาหนังสิงโตที่ตนเก็บไว้ขายให้คหบดีอีกเมืองหนึ่งคลุมตัวลาของตนแล้วนำไปปล่อยไว้ในทุ่งข้าวสาลี
อยู่นี่กินอย่างสบายใจนะพ่อเอ้ยขายของเสร็จแล้วจะกลับมารับเอาละสิงโตลูกพ่อเข้าไปลุยกับรวงข้าวเหล่านั้นเถอะพ่อจะไปละของดีๆมีให้กินฟรีไม่ต้องจ่าย <laughs> สบายใจ <laughs> แค่นี้เราก็มีเงินเหลืออีกเยอะแยะเลย
เมื่อการหลอกผู้อื่นผ่านไปครั้งหนึ่งครั้งต่อมาพ่อค้าก็ค้าขายได้สบายใจโดยไม่ต้องแบ่งกำไรซื้ออาหารให้ลาอีก
ยาวิเศษเหลืออีกแค่ท่านเดียวจ้าที่ย่นย่นยับยับกินแล้วก็จะดูเต่งตึงตุ้มตุ้มใครที่หน้าดำหมองคล้ำก็เชิญทางนี้เลยจ้ามียาดีดีกินแล้วผิวขาวอมชมพูขึ้นทันตาเห็นเลยนะจ้า
เมื่อได้กำไรดีพ่อค้าเจ้าอุบายก็มาบ่อย และตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็นำลาคลุมหนังสิงโตมาปล่อยไว้ในนาข้าวชาวบ้านเหมือนดังเคย
เงินเหลือบานเลยแววเศรษฐีออกเลยสิเรา ดูสิลาน้อยของพ่อก็กินเอากินเอาโตวันโตคืนเฮ้ยสบายใจจริงๆอิ่มจังตังอยู่ครบ
พ่อค้าจอมหลอกลวงนึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตนไม่สนใจว่าชาวบ้านที่พบเห็นลาในหนังคลุมสิงโตนั้นจะตกใจขวัญผวาหวาดกลัวสักแค่ไหน
เฮ้ยนั่นมันสิงโตนี่หว่าเฮ้ยมาอยู่ในนาข้าวสาลีของเราได้ยังไงเนี่ยโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
แม้ไม่เคยมีข่าวว่าสิงโตตัวนี้เคยกัดกินคนหรือวัวควายของใครแต่เมื่อแรกเห็นทุกคนก็เผ่นหนีกันเตลิดทั้งทุ่งไม่เป็นอันทำมาหากินได้ปกติสุข
เฮ้ยสิงโตตัวเป็นๆเลยนี่หว่าหนีเอาตัวรอดก่อนแล้วเว้ย
หนีเร็วลูกสามีตัวดี หน้าสิวหน้าขวานขึ้นมาทีไร มันหนีเอาตัวรอดคนเดียวทุกที
แม่จ๋า หนูกลัวสิงโตมันหน้ามันดุดุอะแม่มันจะกัดเราไหมแม่ ดูสิ มันมองมาทางนี้แล้วอะ
ครั้นเดือดร้อนมากๆเข้าชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านนิคมนั้นก็พากันมารวมตัวหาทางกำจัดสิงโตแต่แล้วก็หาคนกล้าเสี่ยงตายไม่ได้เลยแม้แต่เพียงคนเดียว
อ้าวไหนใครจะไปไล่สิงโตตัวนั้นกันบ้าง เราจะปล่อยให้มันกัดกินข้าวในนาเราอย่างนี้ต่อไปหรือ
โอ้ยงานนี้ใครจะไปกล้าเสี่ยงเราโดนมันขยุ่มกัดเอามันไม่คุ้มกันหรอกใครจะไปก็ไปเถอะข้าไม่ไปคนนึงแหละเอ้ย
ถ้าเองไม่ไปข้าก็ไม่ไปกลัวเหมือนกันนะเฟย
เรื่องราวเหล่านี้อยู่ในสายตาของบัณฑิตผู้นำหมู่บ้านนิคมนั้นตลอดเวลา บัณฑิตหนุ่มสังเกตพบว่าเมื่อถึงเวลาเย็นที่พ่อค้าจูงลากลับไปสิงโตที่อยู่ในนาข้าวสาลีนั้นก็หายไปด้วย น่าแปลกนักทำไมเจ้าสิงโตตัวนั้นมันหายไปเวลาเดียวกันกับพ่อค้านั่นจูงลากลับบ้านทุกครั้งเลย เรื่องนี้มีพิรุธนะสงสัยชาวบ้านจะโดนเจ้าพ่อค้านั่นปั่นหัวแน่ๆเลย บัณฑิตผู้นำหมู่บ้านเล่าเรื่องที่ตนสังเกตเห็นให้ชาวบ้านรับรู้โดยทั่วกันจากนั้นมาลูกบ้านทุกคนก็ช่วยกันสังเกตพิรุธนั้น
นั่นไงเจ้าพ่อค้านั่นน่ะมันนำลากลับไปแล้วประเดี๋ยวพวกเราที่ทุ่งนาก็จะมาส่งข่าวเรื่องสิงโตบ้างว่ามันยังมีอยู่ไหม
ถ้าสิงโตในนาข้าวนั่นหายไปจริงๆก็แสดงว่าเจ้าพ่อค้าเจ้าเล่ห์นั่นมันมาหลอกลวงพวกเรา คอยดูเหอะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะเจ้าพ่อค้านั่นมันน่วมแน่พอจะเล่นให้เลยมัน
ส่วนผู้นำหมู่บ้านนั้นก็คอยสังเกตการเคลื่อนไหวของพ่อค้านั้นตลอดเวลาทั้งเช้าและเย็นเขาพบว่าบนหลังลานั้นมีทั้งสินค้าและหนังสิงโตบรรทุกไว้ เจ้าพ่อค้าจอมลวงโลกคนนี้เนี่ยคงเอาหนังสิงโตใส่ให้ลาแล้วปล่อยไว้ให้กินข้าวของชาวนาเป็นแน่เลย สิงโตอะไรไม่เห็นจะเคยกัดกินวัวควายสักครั้งเดียวเชื่องไงกะลาเนี่ย เย็นวันนั้นบัณฑิตหนุ่มและชาวบ้านจึงซ้อนกลพ่อค้าเจ้าเล่ห์ เราพากันไปซุ่มรอไว้จนพ่อค้ามาเสร็จแล้วก็ช่วยกันจับลาตัวนั้นถอดหนังสิงโตออกถึงตอนนั้นผู้คนที่เหลือก็ช่วยกันถือไม้ถือกระบองขับไล่ทั้งพ่อค้าแล้วก็ลาตัวนั้นออกจากหมู่บ้านเราไปซะ และแล้วเรื่องราวก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ชาวบ้านช่วยกันถลกหนังสิงโตออกจากลาส่วนชาวบ้านที่เหลือก็ถือไม้ขับไล่พ่อค้า
หน่อยแน่จะบอกขาเจ้าเล่ห์บังอาจมันหลอกพวกเราได้เอาไม้กระบองนี่ไปชิมหน่อยละกันนี่เป็นไงล่ะ
แหมเอาให้หนักเลยพวกเราทั้งลาทั้งเจ้าของนั่นแหละ
นั่นไงได้ยินเสียงราชสีห์คำรามไหมพี่น้องไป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 กันเถอะกลับมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยลาบ้าหลอกกินข้าวในนาเสียหายหมด
เรื่องคนหลอกลวงครั้งนั้นมีภาพสุดท้ายที่ชาวบ้านได้เห็นก็คือเจ้าลาที่น่าสงสารกับคนโกหกหลอกลวงหอบหนังสิงโตหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุน
แหมแค่นี้ก็ต้องไล่กันด้วยเฮ้ยกินนิดๆหน่อยๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นไม้หน้าสามนี่นะหนีเอาตัวรอดก่อนแล้วโว้ยตัวใครตัวมันนะเจ้าลา
สมเด็จพระพุทธศาสดาทรงประชุมชาดกโสดาปัตติผลว่าในพุทธกาลครั้งนั้นให้ภิกษุหลอกลวงบรรลุพ่อค้าเจ้าเล่ห์กำเนิดเป็นโกกาลิกะภิกษุ บัณฑิตหัวหน้าหมู่บ้านเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า